แปลงมาเนี่ย
สวัสดีครับเพื่อนๆ จากช่องรถขุดโคกนาอุดรสอนทำ YouTube และแฟนเพจนะครับ วันนี้เรา ขี่มอเตอร์ไซค์มาพาเพื่อนๆมาดู อ้อยแปลง14ไร่นะครับ มาดูด้านหลังครับว่ามันจะ โตขนาดไหนนะครับ ก็ ใกล้จะได้ถึงเวลาตัดนะครับ ก็มาสำรวจบ้างครับ ว่าอันนี้เป็นด้านหลังของไร่นะครับ มาดูว่ามันจะโตข้างหน้าไหม ตัวนี้ อ้อยแปลงนี้ผมปลูกที่ระยะห่างเมตร6ถึงเมตร7นะครับ ก็คือใช้รถไถใช้1,300ดึงนะครับ มันก็อาจจะบางร่องก็กว้าง บางร่องมันก็แคบนะครับ ไม่เท่ากัน ก็พามาดูข้างหลังนะครับ ก็จะมี โอ้ดูจากข้างหลังแล้ว บางต้นก็ ยาวนะครับนี่ โอ้เกือบ4 เมตรเลย บางอันก็2 เมตรกว่า บางอันก็3 เมตรนะครับ ข้างหลังนี่เหมือน จะ งามกว่าข้างหน้านะผมว่านะ เหยียบอะไรเนี่ย ก็ไม่ค่อยได้มาข้างหลังนะครับ โอ้ดู ขนาดลำนี่ ก็ถือว่าใหญ่ใช้ได้นะครับ ก็จะมีหัวร่องนะครับ ที่ว่ามัน จะลำเล็กแล้วก็เตี้ยหน่อยแต่ช่วงกลางๆไปมันเสมอกันหมดนะครับ ก็ ปลูกอ้อยครั้งแรกก็ได้ขนาดนี้ก็ถือว่าดีแล้วนะครับ ก็คืออ้อยแปลงนี้ก็เหมือนที่บอกไว้ที่คลิปผ่านๆมานะครับ ก็ ใส่ขี้หมู ใส่รองพื้นไป1 ครั้งนะครับ รองพื้นไป1 ครั้ง แล้วก็ ฉีดขี้หมูไป2 ครั้ง แล้วก็ใส่ปุ๋ย ตอน5 เดือนอีก1 ครั้งนะครับ ก็ถือว่า ลำใหญ่พอสมควรนะครับ ด้านหลังนี่เหมือนลำจะใหญ่กว่าข้างหน้านะครับ ก็ดูสังเกตดูนะครับ ดูลำนี้ โอ้ขนาด ผมว่าได้เลยเมตรหนึ่งน่าจะโลกว่าโลขึ้นนะครับ บางลำก็ โอ้หนูยิ่งตรงนู้นยิ่งสูงนะครับ ไปไม่ได้นะครับ มันรก นี่ก็ยาวไปถึงนู่นเลยนะครับ หน้ากว้างมันอยู่ที่100 กว่าเมตรนะครับ เอ้ย ด้านหลังนี่น่าจะ120 ก็ ราคาอ้อยปีนี้นะครับ ก็ คาดการณ์ว่าผมว่าน่าจะไม่ต่ำกว่าพันนะครับ 1,000 บาทถึง 1,500 นะครับ เนื่องจาก มันเป็นกลไกตลาดนะครับ ความต้องการของอ้อยมันก็เขาต้องการอยู่ที่ น่าจะ100 กว่าล้านตันนะครับ แต่ว่าอ้อยมันผลิตได้อยู่60 กว่าล้านตัน ธรรมดานะครับ ของขาดยังไงยังไงก็ราคาก็ขึ้นแน่นอนนะครับ พันขึ้นนะครับ ปีนี้ ผมว่า ก็ชาวไร่ก็ยัง ถ้าเป็นไม่ได้ผมว่าไม่น่าจะรีบขายนะครับ คือ
ตื่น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 
พันขึ้นแน่นอนครับ สาเหตุที่ ราคาอ้อยปีนี้น่าจะแพงนะครับ เนื่องจากอ้อยมันขาด ก็
ตื่นตื่นตื่น
มันก็เป็นเพราะ เนื่องจากอ้อยปีนั้นน่ะ ปีก่อนนะครับ ที่ว่าราคา500ร้อยกว่า แล้วก็คนก็ หนีไปปลูกอย่างอื่นหมดนะครับทำให้อ้อยขาดนะครับ หนีไปปลูกยูคามั่งปลูกมันมั่ง พื้นที่ปลูกอ้อยก็เหลือน้อยลงนะครับ ตัวนี้ ก็ดูทางริมนี้ก็ ถือว่าสวยใช้ได้นะครับ ดูลำมือครับ แปลงนี้เราไม่ได้เลาะกาบนะครับ เนื่องจากเลาะไม่ไหวนะครับ ดูลำก็อ้วนนะครับนี่ดูสังเกต เปรียบเทียบ ก็เกือบเท่าขวดโสมเลยนะครับ โสมเกาหลีนะครับ
โอ้ย
ก็ความยาวก็2 เมตร 7ถึง3 เมตรนะครับ ก็เฉลี่ยเนี่ยเฉลี่ยทั้งแปลงน่าจะได้ไม่ต่ำกว่า2 เมตรนะครับ ถ้าตกเม็ดละโล ก็คือเม็ดละโลก็
พอเมื่อ
เฉลี่ยลำละ2 กิโลนะครับ แปลงนี้คาดการณ์ว่าน่าจะได้ประมาณ20 ตันได้นะครับ ต่อไร่ เนื่องจากว่ามันลำใหญ่แล้วก็ยาวครับ แต่ว่าก็จะห่างสักหน่อยนะครับ ห่างก็ถือว่าระยะก็ใกล้เคียงนะครับ
เดินไปเลย
เดี๋ยวเราก็ฝากติดตามนะครับ เดี๋ยวเราก็มาดูกันว่าจะได้ตามเป้าจริงไหมนะครับ เป้าของเราอยู่ที่ 20 ตันต่อไร่นะครับ แล้วก็ ราคาคาดการณ์ว่าน่าจะอยู่ประมาณ 1,000 ถึง 1,500 นะครับ ถ้ามาสัก1,300เราก็น่าจะขายแล้วครับ 1,300ก็พอละเข้าเป้า เดี๋ยวก็ รอดูเดือนหน้าถึงธันวานะครับธันวาถึงปีใหม่แล้วค่อยมาดูกันอีกทีนะครับ ว่าจะได้ตามเป้าไหม